เออวันนี้มาที่ไบรตันจ้า คนเยอะมากเลยจ้าไบรตันห่างจาก London มาไม่ถึงร้อยกิโลเมตรจ้า เป็นเมืองเออณตอนนี้ ร้อนแล้วก็ คนมาอาบแดดกันในทะเลเมืองไบรไบรตันจ้า สวยมากจ้า นี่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 ผู้คนเดินเล่นเองออกกำลังกายที่นี่ เมืองไบรตันจ้าโอ้นี่นี่มีรถทัวร์ คนเยอะแยะเลยจ้าเมืองไบรตันนะจ้าโอ้นี่นี่ ฝั่งฝั่งคนขับทางนี้ก็จะเป็น คอนโด แต่ไม่ต้องถ่ายคอนโดทุกคนเห็นแหละแต่ว่าฝั่งนี้เป็นทะเล อยากให้ทุกคนเห็นทะเลมากกว่า เพราะฝั่งตรงข้ามจะเป็นแค่ building นะ เป็นอพาร์ตเมนต์ไม่อยากไม่ต้องถ่ายแต่ถ่ายฝั่งทะเลดีกว่า ฝั่งทะเลไบรตันนี่นี่นี่ สองสามเดือนเองจ้าต่อไปก็จะหนาวแล้ว เมืองอังกฤษเป็นเมืองหนาวจ้า ตอนนี้ผู้คนออกตื่นเต้นเห็นแดด แดดออกก็เลยแบบมีความสุข ตื่นเต้นออกมาอาบแดดกันจ้า ไม่ต้องถ่ายเนาะฟังฟังกันนี้ฟังกันนี้ ฟังฟังขวามือก็จะเป็นแบบ คอนโดมิเนียม เหมือนเมืองไทยทั่วไปแต่ว่าอยากจะฟิล์มฟังกันนี้มากกว่าถ่ายถ่ายฝั่งซ้ายมือดีกว่า เพราะมีทะเล มีนกนางนวลมี seagull นะ แล้วก็มีผู้คนเดินเที่ยวรอบๆนี้ ทะเลสวยจ้า ในติดไฟแดงนะจ้าในฝั่งนี้ก็เป็นคอนโดมิเนียมจ้า ที่บอกว่าไม่อยากถ่ายเพราะว่า มันจะเหมือนเมืองพัทยาหมดเลยจ้า นี่เห็นหรือยังจ้านี่ติดไฟแดง นี่ก็เป็นคอนโดมิเนียมจ้า นี่โอเคนะ เข้าใจกันแล้วทางนั้นก็เป็นทะเลฝั่งนี้ อยากให้ดูทะเลมากกว่า ทะเลจะสวยกว่าเยอะเลยนี่ ทะเล ฝั่งนี้ทะเลนะจ๊ะโอ้นี่ไปเขาเรียกเมืองไบรตันจ้า ห่างจาก London ไม่ไม่กี่ร้อยกิโลจ้า มาเที่ยวได้ ตอนนี้หน้าร้อนก็จะมาสองสามเดือนระยะสั้นนิดเดียวเอง แต่หน้าหนาวจะอายุจะยาวกว่าเป็นหกเจ็ดแปดเดือนนู่นจ้า โอเคเนาะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอต่อไปให้ดูนะ ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า